สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้กับวันวันหนึ่งก็บ่มีหยังหรอกค่ะ นั่งนอนๆกับหมอนคู่ใจ <laughs> อันช่วงนี้สิเห็นอันปล่อยผมจักหน่อยก็เพราะว่าอากาศมันบ่ร้อนพี่น้องค่ะเพิ่งอาบน้ำแล้วก็มานั่งอันแล้วก็อากาศมันเย็น ลมวอยวอยนั่นน่ะเนาะพี่น้องค่ะ อากาศหนาวมาแล้วค่ะ เมืองไทยเฮาบ้านเฮาอยู่บ้านเฮาหนาวมาแล้ว แดดแดดออกเบิ่งคือร้อนแต่ลมค่ะ อันอันหนาวบ่กี่มื้อพี่น้องคะผิวแตกเคิบแล้ว ห่างอันนั้นบ่ได้เด้อย่างนี้ห่างกันเอ่อครีมบ่ได้ทาเข้าไปนั่นนะพี่น้องแห้งแล้ว อากาศมันเย็นแปลว่าบ้านเฮามันหนาวมันบ่แม่นหนาวแบบชุ่มชื้นคืออั่นบ้านเมืองเพิ่นทางเมืองนอกเนาะบ้านเฮามันหนาวมันสิหนาวแบบว่าแห้งลมมันแห้งมันมัน มันแห้งมันเกรียมไหมมันกามไหมพี่น้องคะ พี่ไรก็นั่งๆนอนๆจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่กับอันอันนี้แล้วก็อยู่กับอันนี้แหละ <laughs> ย่างเข้าย่างออก อันนี้ก็ทางเมืองนอกก็สิเมืองนอกก็สิตอนเช้าเนาะไทยเฮาก็บ่ายบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองแล้วเพราะว่าพ่อใหญ่โทรมาเบิ่งหนึ่งวันมื้อนี้วันน่ะพ่อใหญ่สิไปเฮ็ดงานเนาะพ่อใหญ่ไปเฮ็ด mini job ของเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ผ่านมาแล้วเนาะจนเพิ่นอ่าพระราชทานเพลิงแล้วแบบว่าช่วงที่ว่าเป็นข่าวเนาะพี่น้องค่ะช่วงที่ว่าเป็นข่าววิไลนางเบิ่งข่าวนางเบิ่งแล้วก็น้ำตาย้อยโปกโปกโปกไปนำพี่น้องค่ะเบิ่งข่าวอ่ะมื้อหนึ่งเบิ่งข่าวพ่อใหญ่สรยุทธ์เว้าเหตุการณ์อันอยู่อันหนองบัวลำภูเนาะเพิ่นเว้าไปวิไลนางเบิ่งอยู่ผู้เดียว น้ำตาย้อยยาวยาวอันเบิ่งไปก็สลดเนาะแต่ว่ามันก็ผ่านผ่านพ้นไปแล้วเนาะพระเจ้าก็อ่าพระราชทานเพลิงไปแล้วก็จะจบก็สิ้นไปแต่ว่าความโศกเศร้าก็ยังอยู่เนาะวิไลก็บ่อยากเว้าดอกค่ะแต่ว่าก็อดบ่ได้ก็เลยมาเว้าแต่ว่าก็เนาะโอ้พี่น้องค่ะคนซุมื้อนี้ให้เว้าซะเถอะเนาะแต่แค่ยาบ้าก็หลายพอแรงแล้วพี่น้องค่ะบ้านนี้ยังมาอันยังมาเฮ็ดอันอิหยังเกาะยังมาปล่อยเป็นอันกัญชาให้เป็นเสรีอีกหังไปใหญ่เด้อพี่น้องเนาะซุมื้อนี้จะเราจักว่าเพิ่นคิดจั่งใดเนาะจั่งปล่อยออกมาจั่งซั้นเนาะเพิ่นคิดจั่งใดว่า มันเป็นของที่มึนเมาเป็นของกล่อมประสาทให้คนมันเป็นน่ะให้คนมันบ้าได้นะพี่น้องคะเนาะแต่ก็แต่ก็ยังว่าล่ะเราก็ได้แต่ระแวดระวังอ่าอ่าระแวดระวังพี่น้องคะเราก็ได้แต่อ่าระแวดระวังอ่าลูกหลานเราเอาเนาะเราก็คอยเบิ่งคอยแยงลูกหลานเอาเด็กน้อยที่สิเอ่อเติบโตเป็นน่ะอนาคตของชาติไปข้างหน้าเราก็คอยระวังเอาคอยอ่า ขัดเกลาเด็กน้อยเฮาอย่าให้ไปหลงผิดเนาะอย่าให้ไปหลงผิดเอ่อไปสูบไปเสพมันมันเฮ็ดให้ เอ่ออนาคตเสียอีหลีแต่ว่าเป็นยังบุญยังคุณเนาะอ่าลูกหลานของวิไลทุกคนแต่ก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวแนวหมู่นั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ จังหลานจังหลานลูกน้องสาวสองคนนี่อยู่อยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะจัง หลานชายที่ คลิปก่อนๆที่วิไลพาเอ่อไปเดินห้างไปหยังนั่นหลานชายก็ตอนนี้ก็อยู่มหกเนาะค่ะอีผู้ผู้ลูกน้องสาวหลาก็อยู่มมห้าค่ะก็เป็นเด็กน้อยดีอยู่บ่ไปหาเล่นกงเล่นเกมบ่ไปไสค่ะเลิกโรงเรียนมาเขาก็อยู่เรือนสองคนพี่น้องเขาง่อมๆแง้มๆอ่าได้โทรศัพท์เบิ่งแต่โทรศัพท์เล่นแต่โทรศัพท์อยู่เรือนนะคะพี่น้องค่ะเป็นยังบุญยังคุณอยู่ว่าลูกหลานค้ำลูกหลานคูณอยู่ค่ะ วิไลนางถาหลวงพี่เพิ่นเซาตัดหญ้า <laughs> หลวงพี่เพิ่นตัดหญ้าอยู่หน้าบ้านมองที่เอ่อมองที่วิไลกับเอ่อเมียผู้ใหญ่บ้านพากันติดธงล่ะจ้ะอยู่หน้าวัดอยู่กำแพงวัดวิไลย้านมันเข้ามาในอั่น นี่คือสิบ่ได้ยินดอกเนาะเพราะว่าวิวิไลใส่เสียบหูฟังนั่นเว้าเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะคือสิบ่ได้ยินดอกหลวงพ่อเพิ่นนั่นหลวงพี่หลวงหลวงพี่ก็เป็นอ่าญาติกันเป็นลูกของน้า เพิ่น เพิ่นตัดหญ้าอยู่หน้าวัดแงนแงนแงนดังอยู่ดอกพี่น้องค่ะ วิไลเคยบอกว่าแมนยูรักแท้มีในออนไลน์รักแท้มีทุกที่ถ้าถ้าเราไปเอ่ออย่างเช่นถ้าคนคนคนเฮาไปหาผัวฝรั่งเขาเจ้าก็ลงไปหาหม่องหม่องที่มีฝรั่งแม่นบ่คะพี่น้องคะถ้าคนถ้าไปหาฝรั่งหาอยากได้ผัวฝรั่งก็ไปหาหม่องที่มีฝรั่งอ่าจังอ่าอยากได้ฝรั่งก็หาไปในเว็บไซต์รักแท้มีมีอยู่จริงทุกที่แหละค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า อ่าพออยู่ด้วยกันแล้วมันจะ spark กันบ่พอลองอยู่ด้วยกันแล้วมันสิเป็นจั่งใดลองคบกันแล้วมันสิเป็นจั่งใดอ่าตอนอ่าได้เจอกัน สองสาม เดือนเจอกันครั้ง หรือปีหนึ่งเจอกันสองครั้งมันอาจจะมีความสุข อาจจะโอเคไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ได้มีงอนกันไม่ได้มีมีมีโกรธมีงอนกันไม่ได้มีโกรธ <laughs> บ่ได้บ่ได้เครียดได้งอนกันมันก็โอเคนะคะไม่ได้งอนกันมันก็โอเคไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็โอเคเจอกันสามเดือนเจอสามเดือนลาสามเดือนเจอสามเดือนจากเนาะค่ะ มันก็เป็นการที่แบบว่าโอเคนะคบกันได้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันดีทุกสิ่งทุกอย่างโอเคแต่คุณกับเขา ยังไม่ได้แต่งงานอย่างกรณีของวิไลเด้อค่ะกรณีโอ้ผีเสื้อตัวสองตัวนั้นคืองามแต่พี่น้องคะ <laughs> ผีเสื้องามงามค่ะอยู่สวนดอกไม้อยู่สวนผักแล้ววิไลล่ะค่ะมันถึงมีดอกไม้แจมเนาะ เพราะว่า มาหากินน้ำหวาน ใกล้จะได้เดินทางแล้วเนาะพี่น้องคะกะเหลืออีกบ่กี่วันวิไลก็ จะได้ไปแอบแซบแล้ว <laughs> จะได้ไปแซบแล้วนะคะพี่น้องคะ เว้าเรื่องประสบการณ์เนาะวิไลอยากมาเว้าเรื่องประสบการณ์ครั้งแรกที่เอ่อ สิโยมอู้เห็นหยังนี่สิโยมอู้เห็นหยังมันในแล้วพี่น้องคะความหมายว่ามันในมันมันเคยชินมานึกถึงว่าเออใกล้เดินทางแล้วพ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่ก็โทรมาเออเหลือเหลือเท่านี้มื้อเหลือเท่านั้นมื้อเนาะพี่น้องคะมานี่ แต่ว่าประสบการณ์วิไลจะเล่าประสบการณ์ไปต่างประเทศครั้งแรกไปเมืองนอกครั้งแรกนะคะพี่น้องค่ะครั้งแรกวิไลไปไปต่างประเทศก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะวิไลเดินทางไป เอ่อประเทศนอกครั้งแรกในชีวิต ประสบการณ์วิไลไปประเทศนอกครั้งแรกเลยค่ะไปไปประเทศนอกครั้งแรกก็ไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่งเครื่องครั้งแรก อ่าสุวรรณภูมิเฮาก็เคยแค่จากนั่งเครื่องใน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 ประเทศเนาะเฮาบ่เคยออกไปต่างประเทศพี่น้องคะวิไลโคตรโกะเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เขาบอก อ่าถ้าเฮานั่งเครื่องจากอ่า ในในภายในประเทศจังแค่ก่อนสิไปก่อนสิไปประเทศเอ่อก่อนสิไปประเทศนอกพี่น้องคะก่อนวิไลจะเคยไปประเทศนอกวิไลเคยนั่งเครื่องจากเมืองไทยก็แค่ เอาไปกลับ สองเทื่อเคยเคยเคยนั่งสองเทื่อเนาะค่ะนั่งจากอ่า เกาะสมุยมาอ่ากรุงเทพบาดนี้ พี่น้องคะอ่า <laughs> ประสบการณ์นั่งเครื่องเอา อันกล้องข่อยคือเป็นสีมืดลงมืดลงคือแดดมันบดติ เพิ่นดีอย่างหนึ่งพี่น้องคะเพิ่นดีอย่างหนึ่งเพิ่นให้วิไลนั่งเครื่องรวดเดียวเลยนะพี่น้องบ่ได้ต่อเครื่องวิไลก็ได้นั่งสายการบินของการบินไทยเนาะ พี่น้องคะขึ้นนั่งเครื่องครั้งแรก ยามเฮานั่งในเครื่องน่ะคืออ่านั่งภายในประเทศน่ะพี่น้องเฮาบ่ได้เฮาเคยเข้าห้องน้ำมันบ่เคยเข้าห้องน้ำจักเที่ยนั่งเครื่อง เอ่อในประเทศนั่งสองเทื่อก่อนครั้งครั้งแรกก่อนสิบินไปต่างประเทศเคยนั่งในเมืองไทยสองเทื่อแต่ก็มันก็ขึ้นปุ๊บมันก็ลงเนาะแค่สี่สิบห้านาทีแป๊บเดียวบ่ต้องได้ปวดเหี่ยวปวดหยังเนาะบัดนี้นั่งเครื่องไปเมืองนอกพี่น้องคะ <laughs> ครั้งแรก นี่ นั่งเครื่องไปแล้วเนาะพี่น้องนั่งเครื่องไป มันก็สิบกว่าชั่วโมงเนาะ สิบกว่าสิบเอ็ดชั่วโมงประมาณนี้เนาะวิไลก็จำบ่ได้แต่ว่ามันนานวิไลบ่ได้สนใจเขาถามว่าอ่า นั่งจักชั่วโมงนะมาเออบ่เคยนับจักเที่ยรู้แต่ว่าเครื่องขึ้นแล้วก็เครื่องลง <laughs> บ่เคยได้รู้ว่าอันยามมาบ้านก็จะว่าโอ๊ยไกลปานใดน้อหยองนางเอ่อโดนปานใดหยองนางเครื่องจากนี้ไปสวิตจั่งซี้จั่งซั้นพี่น้องคะบ่เคยบ่เคยนับจักเที่ยบัดนี้ รู้แต่ว่ามันขึ้นแล้วก็มันลง พอขึ้นเครื่องไปพี่น้องคะความโกะของวิไลก็ขึ้นเครื่องไปปวดเหี่ยวปวดท้องฉี่ปวดฉี่เข้าห้องน้ำ แม่มกูสิเฮ็ดจั่งใดน้อเข้าห้องน้ำว่าซั่นก็นั่งเบิ่งเนาะก็ย้านเจ้าของเปิดบ่เป็นพี่น้องคะย้านความย้านก็ย้านเปิดบ่เป็นความโกะของวิไลบัดนี้ ก็นั่งเบิ่งโอเคเขาเขาปึ๊บ เขาน่ะบัดนี้ พอพอปวดเหี่ยวคักๆบัดนี้ <laughs> ไปเปิดประตูประตูบ่เปิดพี่น้องคะปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้บ่เปิดเปิดก็เปิดบ่เข้าเปิดเปิดเปิดบ่ออกหั้นแหมปวดปวดเหี่ยวคักๆก็นั่งยองๆลงบัดนี้เอาส้นมาเอาส้นเนียงใส่อันนั้นเจ้าของไว้นะพี่น้องคะปวดเหี่ยวฝรั่งเดินมาก็เลยบอกเขาว่าก็บอกแต่ว่าภาษาอังกฤษก็บอกภาษาอังกฤษบ่เก่งดอก I cannot open ว่าซั่นว่าฝรั่งมาวิวิไลก็ผลักแล้วมันผลักบ่ไปแต่ว่ามันเป็นเลื่อนแบบพับแหม อันมองที่มันก็มีประตูห้องน้ำสองข้างเนาะพี่น้องคะ บางบางบางอันมันก็พักย่อเข้าไปเลยเนาะวันนี้อันนี้อันนั้นมันเป็นมันเป็นต้องเลื่อนพับมันนะโอ้ยว่าโกอีหลีเนี่ยพี่น้องค่ะ และอีกอย่างหนึ่งประสบการณ์การซื้อของในต่างประเทศแฟนเก่าวิไลเด้อพี่น้องพี่วิไลสิเว้าให้ฟัง ไปต่างประเทศก็ไปซื้อของซื้อหยังนี่ เพิ่นให้ไปซื้อเอง และการใช้เงินเฮาก็ใช้บ่เป็นเนาะมันก็บ่แม่นเงินบ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะ บ้านนี้ ซื้อพี่น้องค่ะบ่ฮู้ดอกค่ะแล้วบ่ฮู้เรตเงินเขาบ่ฮู้อิหยังเงินเขาฮู้แต่ว่าถ้ามันเขียนสองกูก็จ่ายสองแต่ว่า ซื้อของเนาะพี่น้องค่ะบ่เคยเอาเหรียญซื้อจักเที่ยพอพอครั้งแรกบ่ฮู้เนาะเฮาก็บ่ฮู้เงินเขาเนาะฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่าไปซื้อของเขาเอาเขาเอาให้ไปร้อยฟรังเนาะใบร้อยให้ไปซื้อกระแตกเอาแต่เหรียญ <laughs> เขาทอนมาเท่าใดก็เอาตอนนั้นพี่น้องคะยามไปซื้อยามไปซื้อก็ให้เป็นเป็นเงินใบเขาเนาะหั่นเป็นเป็นอันอ่าสิบฟรังเนาะให้เป็นใบเป็นใบให้เขาสิบฟรังห้าฟรังจั่งซี้เนาะมันสิมีห้าสิบแม่นบ่พี่น้องเนาะ ห้าสิบยี่สิบเนาะเงินบ้านเพิ่นเนาะ บ้านนี้ อันแลกใบร้อยแล้ว <laughs> พอพอบ่มีใบมีแต่เหรียญบ่กล้าไปซื้อของเพราะว่าจ่ายจ่ายเหรียญบ่เป็น <laughs> ข้ามทางม้าลายแหมพี่น้องค่ะบ้านเขาเจ้าถ้าไปยืนปุ๊บเนาะไปยืนแม่นบ่กดอันรถเขาเขาก็จอดอยู่แล้วบัดนี้เอาวิไลก็บ่ข้ามไป อันเขาคุยคุยคุยไปเขาข้ามไปแล้ววิไลไปยืนอยู่สิให้รถเขาผ่านไปเขาก็เอิ้นพี่พรข้ามมาว่าซั่นว่าไม่ใช่เมืองไทยนะจะได้ยืนรอให้รถหมดแล้วค่อยข้ามว่าซั่นว่าข้ามมาว่าซั่นอู้ อายเขาว่าซั่นเขาก็บีบแตรติ๊กติ๊กว่าซั่นเนี่ยฝรั่งเขาเขาเห็นยืนโดนนะคะพี่น้องคะเขาบีบแล้วเขาก็ยิ้มนะคะเขายิ้มเขาหัวเราะอันเจ้าของนี่เงอะเงอะงะงะเงอะเงอะสิไปคือสิสิไปคือสิยืนสิไปคือสิยืนจังซี่แหมค่ะความโกะของวิไลมีหลายค่ะไปเมืองนอกเทื่อแรกไปประเทศนอกครั้งแรก ที่มาคุยเรื่องนี้ก็ ใกล้เนาะค่ะใกล้สิได้ไปหาพ่อใหญ่ก็เลยมาคิดว่าเออสมัยตะกี้ไปนอกเนาะสมัยตะกี้เดินทางไปต่างประเทศแล้วค้ำเจ้าของเนาะซุมื้อนี้บ่ค่ะพี่น้องคะฮะ ปัดจังซี่เลยล่ะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องฝึกทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแบบว่า อ่า ผ่านประสบการณ์มามัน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 จั่งซี้แหละค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องคะมื้อนี้ก็บ่มีสาระดอกวิไลก็มานั่งเว้าเม้ามอยเรื่องอดีตไปเรื่องเก่าๆไปบัดนี้พี่น้องคะผีเสื้องามๆเดี๋ยววิไลสิไปถ่ายผีเสื้อให้เบิ่งพี่น้องวิไลสิไปถ่ายผีเสื้อให้เบิ่ง วิไลนั่งเว้าจ่อยๆผีเสื้อแล้วก็บินเต็มอยู่เนี่ยพี่น้อง <laughs> อดบ่ได้เบิ่งแหน่ เรามาหาตอมน้ำผึ้งน้ำหวานเนาะจ้ะ งามบ่พี่น้อง เรามาหากินน้ำหวาน ดอกไม้น้อยกำลังบานออกใหม่ๆเผิงเพิ่นมาหากินน้ำหวาน เอาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเจอกันไหมพอกันไหมในคลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณค่ะ